เราทุกคนเคยได้ยินและคุ้นชินกับเรื่องราวของโลกจะจมน้ำนะครับ เมืองจะจมน้ำนะครับ มันไม่เกินความจริงเหตุผลเพราะว่าโลกเราเนี่ยมีน้ำถึงสามในสี่ส่วนนะครับ และแผ่นน้ำแข็งเนี่ยอยู่ขั้วโลกใต้นะครับ ทวีปแอนตาร์กติกาเนี่ยใหญ่เป็นอันดับ เขาเรียกว่าติดหนึ่งในห้าของทวีปที่ใหญ่ที่สุดในโลก เป็นน้ำแข็งล้วนนะรอวันละลายอย่างรวดเร็ว และละลายเร็วขึ้นเรื่อยๆนะครับ น้ำทั้งหมดมันก็จะเอ่อนะ ทีนี้เรามาดูครับมีเมืองหลายเมืองครับ ย้อนไปเป็นร้อยปีพันพันปีนะจมอยู่ใต้น้ำอยู่ ท่านกดติดตาม Powerbenz ให้ดี ผมเล่าไปหลายเมืองแล้วนะครับ อย่างเมื่อเมื่อวานก่อนนะครับนะผมก็พูดเรื่องของที่อยู่ญี่ปุ่นนะครับ โย อ่าโยโยกุนะโยกู อะไรนี่แหละครับนะเมืองอยู่ญี่ปุ่นนะจมประมาณเอ่อ หมื่นสองพันปีอ่ะเพื่อนๆเป็นเมืองแบบมีพีระมิดมีก้อนหินใหญ่โตเป็นเมืองแบบใหญ่มากๆนะแบบไม่รู้สร้างได้ยังไงนะครับ เขาตรวจดูจากคาร์บอนนะครับประมาณ หมื่นสองพัน ปีนะโอ้โหเราย้อนไปร้อยสองร้อยปีเราก็หนักแล้วครับนะโบราณมากทีวีเนี่ยร้อยปียังไม่มีเลยนะครับนะคือเอาง่ายร้อยสองร้อยปีเนี่ยโบราณสุดๆนะครับแล้วสมัยก่อนสร้างได้ยังไงอ่ะ โยกานุ ผมจำชื่อไม่ได้ขออภัยด้วยนะครับอยู่ญี่ปุ่นนะท่านลองไปกดติดตามผมไว้เดี๋ยวคลิปอาจจะวนให้ท่านดูนะครับ ทีนี้เรามาดูอยู่ประเทศหนึ่งครับนะก็คือมีเมืองที่จมอยู่นะครับ และเขาขึ้นชื่อว่าขึ้นชื่อว่าเมืองเนี่ยแต่ก่อนนะก็คือเป็นแหล่งแบบโอ้โหอาชญากรรมอะไรอย่างเงี้ยนะครับนะก็คือเมืองพอร์ตรอยัลนะครับประเทศจาเมกาเมืองพอร์ตรอยัลเป็นหมู่บ้านที่ติดอยู่กับปากอ่าวคิงตันของจาเมกา เป็นแหล่งศูนย์รวมการติดต่อแลกเปลี่ยนการซื้อสินค้าซึ่งนับว่าเป็นเมืองที่พวกโจรสลัดนะนักเดินเรือใช้เป็นแหล่งซ่องสุมกำลังพลนะครับและพักพิงนะแน่นอนว่าภายในเมืองเนี่ยย่อมมีอาชญากรรมนะครับการปล้นการฆ่าเป็นรายวันเลยแหละจนทำให้มันมีฉายาว่าเป็นเมืองคนบาปนะหรือเรียกได้ว่าเป็นดินแดนป่าเถื่อนที่ใครๆนะไม่อยากเข้ามาครับ จนกระทั่งในปีคศหนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบสองครับเกิดเหตุการแผ่นดินไหวครับ รุนแรงเนี่ยน่ากลัวว่าแผ่นดินไหวเนี่ยอย่างที่บอกแผ่นดินไหวมันแยกมันถล่มได้นะมันเกิดการดีดตัวของแผ่นเปลือกโลกใต้มหาสมุทรสึนามินะจนทำให้เกิดคลื่นยักษ์เห็นไหมครับเกิดคลื่นยักษ์ จากท้องทะเลถาโถมครับเข้ามาอย่างรุนแรงเลยผู้คนล้มตายหลายพันคนบ้านเมืองนี้เสียหายนะครับสิ่งก่อสร้างพังทลายลงและจมลงไปใต้ท้องทะเลในที่สุดแต่ก็ไม่วายครับมีคนฉวยโอกาสดำลงไปค้นหาสมบัติ เมืองใต้บาดาลนะครับ <coughs> ซึ่งก็มีเรื่องเล่าจากคนที่ดำน้ำไปหาสมบัติว่าพวกเขาได้ยินเสียงระฆังเหมือนระฆังในโบสถ์ครับซึ่งทำให้รู้สึกว่า เมืองพอร์ตรอยัลใต้บาดาลนี้ยังมีชีวิตและไม่หลับไหลยังมีคนเล่าต่อกันมาอีกว่าหากใครนะครับก็ตามที่หวังจะไปรื้อค้นสมบัติในเมืองนี้นะใต้ทะเลเนี่ยครับจะเจอกับฉลามน้ำเงินหรือฉลามวาฬคอยไล่ทำร้ายเสมือนว่ามันกำลังปกป้องสมบัติเมืองใต้น้ำทะเลอยู่นะครับ เนี่ยมันมีหลายเมืองนะเพื่อนๆผมนี่อ่านหลายเมืองแล้วนะผมจะบอกให้ที่จมอยู่ใต้น้ำนะครับ แบบ พูดถึงอะมันมันมันเหมือนอารมณ์ว่าโลกเนี่ยมัน set zero หลายรอบแล้ว set zero คือ เซตโลกใหม่นะครับคือมนุษย์ในยุคหลายพันปีหายไปนะแบบนี้ครับอ่าไม่ว่าจะเป็นอ่าเนี่ยครับนครวากะเมืองใต้น้ำก็มีนะอยู่ใต้น้ำอีกพีระมิดโยนากุนิจิมะประเทศญี่ปุ่นเนี่ยที่ผมพูดเนี่ยพีระมิดโยนโยนากุนินะครับจิมะนะครับอยู่ประเทศญี่ปุ่นเนี่ยอันนี้ หมื่นสองพัน ปีนะครับเมืองใต้น้ำยุคโรมันที่ประเทศอิตาลีก็มีนะครับ ก็คือโลกเราอ่ะเราไม่รู้ set zero กี่รอบแล้ว set zero ก็คือแบบเหมือนไดโนเสาร์สูญพันธุ์ทั้งโลกอ่ะก็เปลี่ยนใหม่นะก็ล้างใหม่นะครับเออเนี่ย ของเราอ่ะถ้าจะจำความกันได้จริงๆเนี่ยเราย้อนไปแค่ปู่ย่าตายายช่วงสงสงครามโลกครั้งที่หนึ่งนะครับย้อนไปประมาณนั้นอ่ะไม่ย้อนไปไกลมากแต่ถ้าย้อนไปหกเจ็ดแปดร้อยปีหรือพันปีสองพันปีสามสี่พันปีหมื่นปีอย่างเงี้ยมันย้อนไม่ได้แล้วนะครับแต่มันมีอารยธรรมหลัก สี่พัน ปีอย่างอียิปต์ไงพีระมิด สี่พันห้าร้อย ปีอย่างอ่าโยกัน ที่ญี่ปุ่นที่ผมบอกเนี่ย หมื่นสองพัน ปีนะครับมีที่หลายประเทศครับอายุมากกว่า ห้าพัน ปีอ่ะมันสร้างได้ยังไงวะเขาสร้างได้ยังไงวะและมนุษย์แบบ set zero นะครับเปลี่ยนล้างโลกในกี่รอบไม่รู้นะครับนะชอบเรื่องราวแบบนี้อย่าลืมกดติดตาม Powerbenz นะครับแล้วฝากแชร์นะครับแล้วก็ฝากอุดหนุนสินค้าเป็นกำลังใจในช่องนี้นะครับผมรีวิวสินค้าอยู่ด้วยนะครับหรือใครอยากเรียนเป็นนายหน้า TikTok นะครับหรือใครแบบอาจจะจ้างงานรีวิวอะไรก็แล้วแต่นะครับสามารถติดต่อได้เนาะกดติดตามกันก่อนนะครับสำคัญมากๆ